อ่าเหมือนอันนี้คือเป็นวาล์วเดิม ลูกเล็กนะ แล้วจะบอกว่าทำไมถึงต้องใช้สลิงฉีดยา เนี่ย ตัวนี้คือปาก เปิดพอร์ตสูตรไหนแล้วเกี่ยวอะไรกับกระบอกฉีดฉีดฉีดยา <laughs> หลายคนที่เรียนอยู่ในคอร์สจะรู้ว่ากระบอกฉีดยาหรือสลิงเอามาเพื่ออะไรเกี่ยวอะไรกับการเปิดพอร์ตอันนี้ก็เอาสูตรเล็กๆน้อยๆมาฝากก็หลายคนก็แต่งพอร์ตกันสวยอยู่แล้วแต่ตัวเลขนะครับเพื่อเป็นการเก็บตัวเลขเราก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากมาดูกันอ่าเหมือนอันนี้คือเป็นวาล์วเดิมลูกเล็กนะ แล้วจะบอกว่าทำไมถึงต้องใช้สลิงฉีดยา เนี่ย ตัวนี้คือปาก อันนี้ผมจะเปิดไม่เยอะเพราะว่ามันจะเป็นลูกแค่ห้าสีปากทางเข้านะอยู่ที่ยี่สิบสองแล้วก็ฝั่งบาจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเรารู้ได้ไงว่า ซีซี นะครับปริมาตร ซี ซี ในเนี้ยมันได้อยู่เท่าไหร่แล้วเวลาเราเปิดฝาอื่นสมมติว่าอันนี้เป็นการสมมุติว่าถ้าเราเปิดแบบเนี้ยแล้วมันวิ่งดีแล้วฝาต่อไปเราใช้ตัวเลขปากทางเข้ากับบ่าวาล์วเท่านี้แต่ทำไมมันผิดเพี้ยนไปอ่ะผมจะบอกว่าข้างในมันข้างในมันฉะนั้นเราต้องมีตัวเลขด้วยว่าเนี่ยเหมือนฝาเนี่ยพอร์ตเนี่ยผมจะใช้ที่ยี่สิบ ซีซี อ่าพอเราเก็บไปได้ดูจากสายตาแล้วว่ามันเกือบแล้วเกือบได้แล้วเราก็ต้องทำการฉีดวัดเพราะว่าปริมาตรน้ำที่ฉีดเข้าไปมันจะชัวร์เพราะมันเข้าไปทุกซอกทุกซอย <laughs> อันนี้เราก็ใส่ไปสี่สิบมิลลิลิตร หรือว่าสี่สิบซีซีนะอ่าก็ฉีดเข้าไปอันนี้มันยังยังไม่ถึงนะยังได้อยู่สิบเก้ากว่ากว่าฉะนั้นอ่าก็พอสิบเก้ากว่าเราก็หาดูนะครับเก็บเอาก็แล้วแต่ละคนก็อาจจะมีทิศทางของตัวเองเหมือนไอเสียก็เช่นกันอ่าอันนี้เล็กๆนะครับก็เปิดไม่เยอะไอเสียก็ทางออกนะปากทางออกก็อยู่ที่ยี่สิบมิลแล้วก็ที่บ่าก็อยู่ที่สิบแปดแต่ผมมาต้องการต้องการใช้ที่อ่าสมมติจะใช้สิบสี่ซีซีแบบนี้เราก็ทำทำไงอ่ะเราก็ต้องฉีดน้ำเข้าไปดูว่ามันได้หรือยังนะดูจากสายตามันก็ดูได้แหละแต่ว่าถ้าฉีดน้ำเข้าไปมันจะชัวร์กว่า อืมอืม อันนี้ได้แล้ว มันสิบห้าพอดีเลย เนี่ยคือบางทีอ่ะ บางทีเราดูว่าเออ มันเปิดนิดเดียวแต่ซีซีน้ำมันได้แล้วเราก็ อย่า อย่าไปเผลอนะแป๊บเดียวเป็นสิบเจ็ดสิบแปดแล้วโบเลยแหละไม่มีกำลัง ก็เป็นทริคเล็กๆส่วนเนี่ย ทางเข้าไอดีนะพอเข้าปุ๊บอ่ะคือพยายามเปิดให้มัน เนี่ยให้มันโค้งเข้าหาหัวลูกสูบอ่ะ เพราะว่าลูกสูบทำงานแล้วลูกสูบถอยมันก็จะดูดไอดีเข้าไปพร้อมด้วยลูกสูบชักลงและฝั่งไอเสียคือเราก็เปิดให้มันรับกับคอท่อ ประมาณนั้นแต่อย่าลืมเรื่องเนี่ย ซีซีน้ำเราจะได้รู้ว่าอ่าฝา ร้อยยี่สิบห้าลูกห้าห้าห้าหกห้าสี่เราใช้อยู่ไอดี อ่า ยี่สิบซีซีไอเสียสิบห้าซีซีประมาณเนี้ย ก็ ก็จำกันเอาเองตรงนี้นะแต่คนที่เรียนในคอร์สที่เคยเรียนอ่ะมันจะมีวิธีคำนวณอยู่ <laughs> ใครที่เรียนผมว่ารู้เลยผมถ่ายคลิปนี้ลงไปอ่ะอืมก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ